ที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายณัฐพงศ์วานิชวรากิจนะครับเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระประแดงนะครับภายหลังก่อเหตุทำปืนลั่นใส่ศีรษะนายธรรมโชติซึ่งเป็นน้องชายนะครับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านเลขที่นะครับ 97/9 ถนนนครเขื่อนขันธ์ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อช่วงวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับนายธรรมโชคได้ตั้งวงนะครับดื่มสุราอยู่หน้าบ้านระหว่างนั้นนะครับนายณัฐพงศ์ยิงปืนขึ้นฟ้า2นัดนายธรรมโชคนะครับจึงแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบหลังจากตำรวจกลับไปนะครับนายณัฐพงศ์จึงใช้ปืนตบหน้าคู่กรณีก่อนเกิดการแย่งปืนกันขึ้นนะครับทำให้ปืนลั่นใส่ศีรษะนายธรรมโชติก่อนนายณัฐพงศ์นะครับจะทำการหลบหนีส่วนสาเหตุนะครับเกิดจากการทะเลาะวิวาทและล่าสุดนะครับนายธรรมโชติได้เสียชีวิตแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งในวันนี้นะครับนายณัฐพงศ์ผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.พระประแดงพร้อมทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับที่บริเวณบ้านที่เกิดเหตุนะครับที่นายณัฐพงศ์ได้ทำซองแมกกาซีนตกหล่นและพาไปชี้จุดนะครับที่นำอาวุธไปทิ้งบริเวณกลางสะพานภูมิพล 2อย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ต้องข้อหานายณัฐพงศ์ประมาททำให้ผู้อื่นถึงกับความตายและมีอาวุธปืนนะครับและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
เราก็บอกเมาแล้วก็ไป
สร้างสรรค์งานข่าวโดย PENEAK สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ